นี่จ้ะ อันนี้ก็คือไส้เดือนที่สา จะเอามาเลี้ยงนะคะ อยู่ในถังเนาะ เนี่ยพอดีเปลี่ยนถังนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดู แค่นี้นะคะว่าเป็นยังไงไส้เดือนของเราเนาะ เขาชอบแบบไหน แต่สาต้องเลือกเขาอยู่อีกนะคะ เลือกอยู่อีก แต่เลือกยังไม่เสร็จเพราะว่ามันมีเยอะ แต่นี่ก็แค่ถังน้อยๆนะคะ ที่เอามาเลือกเนาะ นี่จะเห็นไหมเขาจะเป็นแบบนี้เนาะโอ้ยไม่อยากจับเขาเวลาเราไม่ใส่ถุงมือนะคะ แต่ส่วนมากทุกครั้งสาจับสาจะใส่ถุงมือนะทุกคน นี่จ้ะโอเค ถ้าใครที่สนใจก็หัดเลี้ยงก็ มารับความรู้ไปด้วยกันนะคะ นี่จ้ะนี่ เห็นไหม เดี๋ยว สาต้องมาเลือกเขาอีกทีนะคะ อันนี้คือ เดี๋ยวมันผสมมานะคะเนี่ย compost worm ที่เขาว่าตัวสั้นๆที่ๆแต่ตัวนี้แอร์ที่เขาบอกว่า เอ เอฟ หรืออะไรนี่แหละ ที่เขาว่านะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม แต่ว่าตัวอันนี้ เราก็ใช้ไม่ได้เนาะทุกคนนี่นี่นี่จะให้ดู ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันไม่ใช่ เอ เอฟ นะคะ อันนี้เป็น compost worm นะคะเนี่ยตัวนี้ เป็นอีกอย่างเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ แต่ เอ เอฟ เนี่ยตัวเขาจะยาวแดงๆนะคะ แต่ตัวนี้ตัวเขาจะสั้น ตัวปุ้มๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยวต้องเอามาเลือกอีกทีเห็นไหมแต่ตัวแดงๆเนี่ยเขาก็มุดลงไปเร็วนะคะ แต่ตัวนี้เขาก็ช้านะคะ ตัวนี้เพราะว่าเขาเป็น compost worm แล้วเขาเขาก็ชอบ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเเขาจะมีป้องไข่ของเขาตรงนี้นะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ย ตัวเขาจะไม่ยาวนะคะ แต่เขาก็แดงเหมือนกัน แต่เขาไม่ยาวนะคะ แต่อันนั้นตัวเขาจะยาวกว่านะคะ อันนี้ตัวเขาจะยาวกว่าเห็นไหม แต่เขาไม่ชอบเลย เวลาเราจับเขาเนี่ยเห็นไหม ไม่ใส่ถุงมือเลย อันนี้เห็นไหมเวลาเขาจะอยู่เขาจะมีเมือกเมือกเขาจะปล่อยน้ำของเขาออกมานะคะ เขาก็มุดลงไป เขาจะไม่ชอบแสงนะคะทุกคน เห็นไหมไม่ถึง อันนี้ก็แค่นาทีกว่าเองนะคะ ทุกคนนาทีกว่าเขาก็มุดลงไปแล้วเนาะ อ่าสาก็ถ่ายให้ดูแบบนี้นะคะ อ่าแต่ว่า มันต้องใช้อะไรถุงมือ เยอะนะคะ เวลาจะทำเนาะแต่สาก็ถอดถุงมือไปแล้วนะคะเมื่อกี้อ่าโอเคจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ กับเอ น้องเดือนของเรานะคะทุกคน แต่สาจะให้ดู แต่สาทำซื้อมูลไส้เดือนมาเมื่อวาน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาพลิกดูเขาอีกทีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวชาจะให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ ว่าเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหม เวลาเขามุดลงไปเนี่ย ทุกคนเห็นไหมนี่ ถึงเราจะกระจายเขาแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวแล้วเขาก็ลงไปแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่จ้ะ นี่ เห็นไหมทุกคน แต่คือเราต้องมาเลือกอีกนะคะ สาต้องมาเลือกอีกรอบ สาไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวสาต้องไป เดี๋ยวสาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกนะคะ นี่อันนี้อันนี้คือสาต้องเลือกออกนะคะตัวป้อมๆเนี่ยนะคะ อ่าจะเอาไว้แต่ตัวยาวๆเนาะโอเคจ้ะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมเนาะใครที่สนใจ ก็มาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวสาก็จะมาไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอ่าเป็นยังไงเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ไปก่อนค่ะ เห็นไหมเขามุดไปหมดแล้ว